สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระทางช่อง YouTube HR Channel ผ่านรายการคนทำงาน HR กับสิทธิประกันสังคม พบกันแบบนี้ทุกๆวันนะครับกับรายการที่มีประโยชน์สำหรับผู้ประกันตนและผู้ที่ใช้แรงงาน อายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ รับเงินชราภาพเมื่อไหร่ รับเงินชราภาพเลยได้หรือไม่ หากมีอายุครบ 55 ปีแล้วจะต้องทำอย่างไร เรื่องของเงินชราภาพเป็นเรื่องใกล้ตัวของคนทำงาน ของคนประกันสังคมกันนะครับ ของผู้ที่ใช้แรงงาน หลายคนหลายท่าน ไม่ทราบไม่รู้ ซึ่งผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่ส่งเงินสมทบตั้งแต่เดือนแรก ตั้งแต่เดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2541 เป็นต้นมา จะได้รับเงินคืนเป็นเงินชราภาพคืนทุกๆคน ซึ่งจะเป็นเงินก้อนบำเหน็จ หรือเป็นเงินบำนาญชราภาพแต่ละเดือนก็ขึ้นอยู่กับจำนวน เงินสมทบที่ผู้ประกันตนส่งเข้ากองทุนประกันสังคมนั่นเอง สำหรับเงินชราภาพจะได้คืนเมื่อไหร่แบ่งแยกประเภทผู้ประกันตนหรือไม่ ขออธิบายแบบนี้นะครับ เงินชราภาพไม่ได้แบ่งแยกไม่ว่าท่านจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 เป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ที่สมัคร ใจเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ก็ตาม สิทธิ์เกิดขึ้นพร้อมกัน จะได้รับเงินชราภาพเกิดขึ้นพร้อมกัน บางคนเข้าใจว่า ผู้ประกันตนมาตรา 33 จะได้รับเงินชราภาพก่อน ผู้ประกันตนมาตรา 39 จะได้รับเงินชราภาพทีหลัง ไม่ใช่เลยนะครับ จะได้รับเงินชราภาพคืนพร้อมๆกัน ซึ่งเงินชราภาพประกันสังคม จะคืนให้กับผู้ประกันตนมาตรา 33 และผู้ประกันตนมาตรา 39 เมื่อผู้ประกันตนมีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ และความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง หรือ 2 เกณฑ์เงื่อนไขเท่านั้น ขออธิบายกรณีที่ 1 กรณีที่ผู้ประกันตนนะครับเป็นผู้ประกันตน ไม่ได้เป็นผู้ประกันตนแล้ว และมีอายุยังไม่ครบยังไม่ถึง 55 ปี ผู้ประกันตนต้องรอให้มีอายุครบ 55 ปีก่อนเท่านั้น จึงจะไปขอรับเงินชราภาพคืนได้ที่สำนักงานประกันสังคมใกล้บ้านทั่วประเทศ สำนักงานประกันสังคมสาขา ได้ตั้งแต่เมื่อมีอายุครบ 55 ปีตามวันเดือนปีเกิด อาทิเช่น ผู้ประกันตนเกิดปีพ.ศ.
2511 เกิดวันที่ 12 เดือนกรกฎาคม ผู้ประกันตนจะมีอายุครบ 55 ปี บริบูรณ์ตั้งแต่วันที่ 13 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2566 เป็นต้นไป ซึ่งผู้ประกันตนมีอายุ ครบ 55 ปีบริบูรณ์แล้ว สามารถไปขอรับเงินชราภาพคืน ได้ภายใน 2 ปี หรือระหว่างวันที่ 13 เดือนกรกฎาคม ปีพ.ศ. 2566 ไปจนถึงวันที่ 12 เดือนกรกฎาคม ปีพ.ศ. 2568 เป็นต้น กรณีที่ 2 กรณีที่ผู้ประกันตนยังทำงานอยู่ ต่างจากผู้ประกันตนกรณีที่ 1 เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 อยู่ปัจจุบัน และมีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์แล้ว ถือว่าสถานะยังเป็นผู้ประกันตนอยู่ กรณีนี้ ผู้ประกันตนจะต้องให้สถานะที่เป็นผู้ประกันตนพ้นสภาพก่อน หรือลาออกจากประกันสังคมก่อน โดยฝ่ายบุคคลจะเป็นคนแจ้งออกด้วยแบบฟอร์ม 6-09 กรณีนี้ผู้ประกันตนสามารถไปขอรับเงินชราภาพได้ที่สำนักงานประกันสังคมใกล้บ้าน ทั่วประเทศเช่นกัน ยกตัวอย่างอาทิเช่น ผู้ประกันตนมีอายุ 60 ปี ฝ่ายบุคคลแจ้งออกจากการเป็นผู้ประกันตน นะครับ เมื่อวันที่ 12 เดือนมิถุนายน ปีพ.ศ. 2566 นะครับ ผู้ประกันตนจะต้องไปขอรับเงินชราภาพคืนได้ตั้งแต่วันที่ 16 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2566 ไปจนถึงวันที่ 15 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2568 เป็นระยะเวลา 2 ปีเช่นกัน นะฮะทำไมจึงต้องขอรับเงินชราภาพวันที่ 16 เดือนกรกฎาคม ปีพ.ศ. 2566 นะครับ เป็นต้นไป ทำไมไม่ขอรับเงินชราภาพตั้งแต่วันที่ 13 มิถุนายน ปีพ.ศ. 2566 เลยล่ะ หลายคนอาจจะคิดแบบนั้น ซึ่งสาเหตุ ที่ให้ไปขอรับเงินชราภาพคืนได้ตั้งแต่วันที่ 16 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2566 เป็นต้นไป ก็เพราะว่า ท่านมีเงินเดือน ระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 12 เดือนมิถุนายน ปีพ.ศ. 2566 อยู่ และฝ่ายบุคคลจะต้องนำส่งเงินเดือนและเงินสมทบของท่านภายในไม่เกินวันที่ 15 ของเดือนกรกฎาคม ปีพ.ศ. 2566 ตามกฎหมายนั่นเอง ซึ่งประกันสังคมเขาก็จะรวบรวม งวดอีกหนึ่งงวด ของผู้ประกันตนนะครับ เข้าไปบวกรวมกับจำนวนงวดที่ผ่านมานั่นเอง หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ประกันตนหลายๆคนนะครับ หากท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้กำลังใจช่อง YouTube HR Channel ช่อง YouTube คนทำงาน HR กับสิทธิประกันสังคมด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ